คนสวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาแต่เช้าก็เลยมานั่งคุยได้หน่อยข้างนอกยังมืดตื้ออยู่เลย <laughs> ยังไม่เจ็ดโมงเออเกือบเจ็ดโมงละแต่ว่าเออยังมืดตื้อๆเราก็มีเวลาก็เลยมานั่งคุย ก็อยากจะมาตอนแรกก็ไม่อยากจะมาคุยว่าจะมาอัปเดตทีหลังเพราะว่าเออมันเกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหมแล้วก็แต่เมื่อเช้าเนี้ยมา เห็นข่าว ใน YouTube เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งที่เมืองไทยอะนะเขาเออ เขาเรียกอะไร <laughs> เขาแบบว่าเขาลาจากโลกไปแล้วอะ เขาลาจากโลกไปแล้วเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องงาน มันก็เลยทำให้เรามาฉุกคิดได้ว่า เฮ้ยเรื่องงานก็สำคัญกับชีวิตของเราเหมือนกันนะเพราะว่า ส่วนมากของชีวิตที่เราใช้อยู่เนี่ยมันอยู่ที่ทำงาน ถ้าเราได้ที่ทำงานดีมีเจ้านายดีมีเพื่อนที่ทำงานมีเพื่อนร่วมงานดีมันจะทำให้ชีวิต ไปง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี เอ่อมีเพื่อนที่ทำงานที่เราไม่ชอบหรือเขาไม่ชอบเราหรือมีแล้วถ้าเรามีเจ้านายแบบว่าเอียงกระเทเล่หรือเห็นแก่ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้เรา ไม่มีความสุขกับการทำงานนั้นเลยนะแล้วก็น้องคนนี้เป็นเป็นโรคแบบว่าเออโรคเออซึมเศร้าด้วยคนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะมันก็ซึมเศร้าอยู่แล้วแล้วมาเจอปัญหาที่ทำงานถึงมันจะปัญหาเล็กน้อยนะถ้าคนเป็นโรคซึมเศร้าเขาจะเขาจะเออหาทางออกไม่ได้
เขาบอก
เคยมีประสบการณ์กับตัวเองมาแล้วแต่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตอ่ะคือมันมืดมนไปหมดเลยทุกอย่างมันมืดมันหาทางออกไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางทางบ้านเรื่องเงินเรื่องทองอะไรมันไม่เกี่ยวกันเลย แต่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะว่าตอนนั้นมีปัญหาเยอะแยะเกี่ยวกับไอ้เจ้าอีนางนางนี่แหละ <laughs> เรียกมันมันนางนี่เลยเพราะว่า มันเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เพิ่งมารับช่วงจากพ่อไปเสร็จแล้วมันจะต้อง แบบเบ่งอะเบ่งกล้ามอะนะแล้วเราก็เป็นคนแข็งอยู่แล้วเราไม่ยอมอยู่แล้ว เราก็ไม่มีความสุขแล้วตอนนั้นเราก็ออกไปหนหนึ่งแล้วแล้วแล้วพ่อไปเรียกกลับมาให้กลับมาทำให้กลับมาช่วยที่พ่อเขาเรียกกลับมาทำเพราะอะไรเพราะว่าเขาซื้อบริษัทใหม่เขาจะให้เรา
ที่ทำ
ทำบริษัทเก่าแล้วให้ลูกสาวเขามาทำบริษัทใหม่ เออเราก็โอเคตกลงแยกกันเราไม่ไม่มีอะไรกันใช่ไหมแล้วตอนนั้นเราก็ซื้อหมาด้วยแล้วเราก็ขอเจ้าเออพ่อเออเจ้าของเก่าอ่ะพ่อเขานะบอกเออฉันขอเอาเอาหมามาเลี้ยงได้ที่ทำงานได้ไหมเขาบอกได้ไม่มีปัญหาเราก็เอาหมามาเลี้ยงเลี้ยงยังไม่ทันถึงปีเลย เขาเอาที่ทำงานเก่าเอาเอาบริษัทเก่ามารวมกับบริษัทใหม่ที่กับไอ้ลูกสาวนี่ ทีนี้เราก็ติดกับเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าติดกับเพราะอะไรเราเราออกไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งหมาเราเอาไปจ้างเลี้ยงไม่ได้เพราะหมามันดุมากเขาไม่รับเลี้ยงแล้วค่าจ้างก็แพงมากด้วยแพงยิ่งกว่าเอาไปเอาเอาเด็กไปไปไปลงเลี้ยงเด็กอีกนะ สองเราถ้าจะเอาไว้บ้านเราก็ไม่อยากจะให้หมาเราอยู่ตัวคนเดียวตัวตัวเดียวแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงต่อวันเราก็ไม่เอาใช่ไหมเราเราแบบว่าเป็นคนแบบทำอะไรก็เพื่อหมาของตัวเองอ่ะไม่มีญาติของเรายังบอกเลยว่ารักหมายิ่งกว่าตัวญาติ <laughs> ญาติลูกพี่ญาติพี่น้องอีก จริงนะเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับตัวแทนเป็นซิมโบลของเราอย่างหนึ่งคือเราไม่มีลูกไม่มีอะไรใช่ไหมเราก็เอาความรักของเราทุกอย่างมาถ่ายเทให้กับหมาตัวนี้ออกนอกเรื่องแล้ว <laughs> ก็คือ ก็มาติดกับแล้วก็มาทำงานที่เดียวกันแล้วมันโดนมันกดดันนะมันโดนมันตอนนั้นเราเราคือ มันรู้ว่าเราไปไหนไม่ได้เพราะว่าเรามีหมาเราเอาหมามาเลี้ยงได้แล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่าเราติดกับดักมันแล้วใช่ไหม โอ้ยเชื่อไหมถ้าสายตามันเป็นมีดนะ หรือมีของมีคมนะมันแทงเราได้นะมันเราโดนพรุนไปแล้วเพราะว่ามันต้องหาจะหานะ จะหาความผิดกับเราตลอดเวลาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นโยนความผิดมาให้อะไรต่ออะไรคือเราเป็นคนชอบพูด พูดเล่นกับเพื่อนในที่ทำงานใช่ไหม สมัยก่อนนี่เราเป็นคนร่าเริงพูดพูดพูดคุยกับใครนี่แล้วก็เป็นคนแบบว่าพูดห้วนๆแล้วก็พูดเล่น เขาก็รู้กันเสร็จแล้วเขาไปยินได้ไปได้ยินตอนที่เราคุยกันในห้องเออในในห้องกาแฟใช่ไหมเราก็คุยกันเราก็เราโดนแซวอ่ะเราก็เราก็แวดใส่เหมือนกันใช่ไหมเสร็จแล้วเรียกเราไปไปตักเตือนว่าเธอทำตัวไม่ดีเฮ้ยมันอะไรเธอไม่รู้ต้นเหตุเลยเราก็แวดใส่เธอไม่รู้ต้นเหตุเลยเธอมารู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นพูดอะไรไม่ดีเธอไปถามเขาหรือยัง ว่าว่าฉันทำยังไงฉันทำตัวยังไง มันก็เงียบ คือคนมันจะหาเรื่องอ่ะมันหาได้ทุกอย่างนั่งตัดเล็บมันก็ยังมันยังหาเรื่องเราได้เลยคิดดูดิน่ะมันหาเรื่องจนแบบว่าเราจะทนไม่ไหวแล้ว พอหมาตายพอหมาหมาที่เราเลี้ยงไว้มันตายเราก็จะลาออก ตอนนั้นเขาบริษัทเขากำลัง เอ๊ะเขากำลังเอาบริษัทเก่ากับบริษัทใหม่มาร่วมกันทางเอ่อบัญชีใช่ไหม ทีนี้ เราก็จะออกแล้วป้าคนที่ป้าคนที่ทำบริษัทใหม่เนี่ยนะแกก็จะลาออกทีนี้ก็จะลาออกกันหมดเลยเขาก็เลยขอร้องไว้เพราะว่าป้าแกจะเกษียณใช่ไหมเราเขาก็ขอร้องให้เราทำอยู่ เราก็สางงานเพราะว่าเขาทำผิดมาตั้งแต่แรกแล้วเราเรื่องนี้ต้องต้องไปฟังที่เอ่อ อี พี ก่อนๆคือเป็นมาสางงานให้เสร็จแล้วเราก็เรียบร้อยตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเราเก่งแต่เราคือเดี๋ยวจะหาว่าคุยคือเราเป็นคนที่ว่าเราทำแต่เราไม่พูดเราทำหน้าที่ของเราเราจะไม่เราจะไม่ไปบอกว่าเอ้ยฉันทำได้นะจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ไม่บอกเพราะว่าอะไรเรากลัวกลัวเขาเอางานเอางานมาไอเอางานมาให้เราทำอีก <laughs> เราก็ทำส่วนหน้าที่ของเราที่นี้ ตอนหลังเนี่ยตอนหลังที่เขารวมบริษัทกันหมดแล้วแล้วแล้วป้าแกออกไปแล้ว เออป้าแกเกษียณไปแล้วเราก็รับงานมาทั้งหมดเลยสามสามบริษัทเราก็ทำหมดเลยใช่ไหมเราก็ไม่ทำไม่มีปัญหา โดยไม่มีปัญหาเราไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรทำเอาอะไรมาทำทีนี้เราก็อยากจะออกเพราะว่าเราเราเบื่ออีนางนี่มันมัน มันมันแบบ บอกไม่ถูก มันคนเราไม่ไม่ถูกกันนะ มันก็ทำให้ทำให้กับการทำงานไม่มีความสุข เชื่อไหมเพื่อนๆบางครั้งอ่ะขับรถมาเนี่ย ไม่ได้แบบว่าอยากจะคิดสั้นนะ แต่แบบว่าโอ๊ยเฮ้ย ขับรถ ชนข้างฝามันจะเลยไหมเลยชนหน้าผามันจะเลยดีไหมอะไรประเภทเนี้ยนั่งก็คิดไป แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะลาโลกนะ แต่มันมันมีความรู้สึกแบบนั้นแบบอยากจะตัดปัญหาไงอยู่แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบคิดได้แล้วตั้งตั้งแต่นั้นมาใช้ความคิดนี้ เอ่อ มาสอนตัวเองเวลามีปัญหาก็คือปัญหาทุกอย่างมันจะมีทางคลี่คลายตลอดทุกครั้ง แต่ว่ามันจะไม่จะคลี่คลายตรงนี้ จุดนี้ขณะนี้หรือเปล่า หรือจะมันค่อยๆคลี่คลายไป แต่ว่าปัญหานั้นมันจะคลี่คลาย แต่เราไม่รู้ว่ามันจะคลี่คลายตอนไหน เลยก็เลยเอาจุดนั้นมา จับจุดนั้นมาเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาหนักกับชีวิตหรือคิดมากมีปัญหาเกี่ยวกับที่ทำงานนะส่วนส่วนมากจะเป็นปัญหาที่ทำงานคือ เราจะเอาอันเนี้ยความคิดอันนี้มาใช้แล้วมันทำให้ชีวิตเราอยู่ง่ายขึ้นคือเหล่านี้เราเข้าใจ น้องคนนั้นเลยว่าเขาเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง เพราะว่า มันมีเรื่องกดดันคือว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว แต่มันเรื่องงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ทำให้น้องเขาต้องลาชีวิตไปใช่ไหมต้องเขาก็มีโรคซึมเศร้าด้วยทำให้ เขาหาทางไม่ได้ ดีนะที่เราเป็นคนจิตใจที่แข็งแกร่งนะ ถ้าคนไม่แข็งแกร่งอยู่ไม่ได้ เพราะว่าคนที่เข้ามาไทยทีหลังนะออกไปหมดเขาว่าทนกับอีนางนี่ไม่ไหว มัน ปลิ้นปล้น คนไม่รู้ว่าจะหาว่าเราว่าร้าย เพื่อนๆจะอาจจะถามว่าเราทำทำแล้วทนทำทำไม ที่ทนทำนี่เพราะว่าอะไรงก <laughs> อยากได้เงินเดือนอยู่ <laughs> ไม่อยากจะไปไม่อยากจะให้สามีเลี้ยงไม่ใช่เลยหรอก เพราะว่ามันเป็นอิสระอย่างหนึ่งถ้าเรามีเงินของเราเอง เราไม่ต้องไปนั่งคอยว่าเฮ้ยเราจะซื้อต้องขอเงินสามีซื้อนู่นซื้อซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมถึงเราจะมีเงินเก็บแต่เราก็ไม่อยากจะเอาเงินเก็บออกมาใช้ เพราะว่าเราจะต้องสมมุติถ้าเราออกตอนนี้เราก็ต้องเอาเงินเก็บที่เราเก็บมาออกมาใช้ใช่ไหมนั่นแหละก็เลยไม่ก็เลยว่าถ้าทนไปได้เรื่อยๆเราก็จะทนต่อไปแต่ว่า
ที่มาเล่าเรื่องการทำงานนี่ไม่ใช่มามาจะมาจะมาโอ้อวดนะแค่มาเล่าให้ฟังว่าชีวิตของเราอ่ะเป็นยังไงเพราะว่าทุกชีวิตของทุกคนแตกต่างกันมันไม่เหมือนกันใช่ไหมชีวิตของเราอาจจะดูดีแต่ว่าคนอื่นเขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไงนะความรู้สึกของคนแต่ละคนมันแตกต่างกันเราว่าเราลำบากคนอื่นเขาไม่เห็นเราเอ้ยอย่างนี้ไม่เห็นจะลำบากเลยงานแค่นี้มาบ่นทำไมอะไรประเภทเนี้ย อันนั้นเราเข้าใจว่าเขามองไม่เห็นในส่วนความรู้สึกของเราพอได้ยินเรื่องของน้องคนนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าทำงานที่ทำงานเนี่ย toxic มากเลยนะเพราะว่าคนคนเดียวนะที่เป็นเจ้าของเนี่ยว่าทำให้คนอื่นมีความรู้สึกแย่มากเลยนะนี่แหละ เราเข้าใจความรู้สึกของน้องคนนี้เลย แล้วเขายิ่งเป็นซึมเศร้านะ เป็นโรคที่บางมองไม่เห็น ก็บางบางครั้งคนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจว่าเราเราเป็นอะไร บางครั้งเราอาจจะอธิบายให้ให้คนเข้าใจไม่ได้ เพราะมันเป็นความรู้สึก แล้วคนอื่นเขาไม่เห็น อย่างถ้าเราเป็นแผลอะไรเงี้ยเขาเห็นใช่ไหม อันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นแผลในใจ มันคนมองคนมองไม่เห็น บางบางครั้งอ่ะ มีที่ทำงานที่เป็น toxic แบบนี้ มีเพื่อน toxic มีเจ้านาย toxic มันอาจจะทำให้เราเกิดจิตตกต่ำ ทำให้เรามีการซึมเศร้า มันอาจจะไม่ได้เป็นจากที่ทำงานอย่างเดียว มันอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วย แล้วก็เป็นเอ่ออาจจะเป็นเคมีในสมองที่ทำให้เราเอ่อมีการมีความรู้สึกแบบนี้ แต่ก็อยากจะให้คนอื่นที่รอบข้างที่เห็นคนที่ว่าเป็นแบบนี้ ต้องพยายามเข้าใจเขาด้วย เขาอาจจะบอกเราไม่ได้ แต่เรามีจุดหลายอย่างที่เราอาจจะมองได้ เมื่อก่อนที่เป็นนะ สามีเขาไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเราเป็นเขาเห็นว่าเราหงุดหงิดงี่เง่า อยากจะอยู่ตัวคนเดียว ไม่อยากจะยุ่ง ไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใคร แต่คนอื่นไม่เข้าใจว่าเราเป็นอะไร เราก็ยังไม่เข้าใจตัวเราเองเลยว่าเราเป็นอะไร แต่ มันมีความมันมีจุดจุดหนึ่งที่เราทำให้เราผ่านจุดนั้นมาได้ ในอุโมงค์ทุกอุโมงค์จะมีจุดหนึ่งที่จะมีแสงสว่างลอดเข้ามา ลองมองไกลออกไป อย่ามองใกล้ มองไปข้างหน้า มันอาจจะทำให้เราหลุดออกจาก ความมืดในอุโมงค์นั้นได้ มาสู่แสงสว่างนะ ไม่ไม่อยากไม่ได้มาสอนนะ แต่ว่ามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้เพื่อนๆฟังว่าเราผ่านมายังไง พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้มืดมนหาทางออกไม่ได้ หรือว่ามีคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจ อย่าหาทางลัด นะ พยายามพยายามดึงตัวเองขึ้นมาจากหลุมของความรู้สึกแบบนั้น เป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะทุกคน แต่ว่าเป็นคลิปที่อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้ ถึงว่าจะไม่ได้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมันเป็นเป็นการที่เตือนให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละทุกคน
นั่นแหละ
แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย